อ่าเนาะเราจะมาปลด Oppo A เจ็ดหนึ่ง เนาะให้ลูกค้าแป๊บนึง vivo เนาะ Oppo เจ็ดหนึ่ง เลือกรุ่นมัน บอกเจ้าของเขาก่อน อ่าปิดมือถือก่อน ปิดมือถือก่อน
ปิดแล้วครับ
เออปิดแล้วก็
แล้ว
กดอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้แล้วเชื่อมสายเข้าไป เอาเลย ยังไงมันเออเลย
ได้แล้วครับ
ถ้ามันขึ้นคำว่ารีเซ็ตผ่าน เออแบบนี้ผ่านแบบนี้ ถอดมันเปิดใช่ไหม
ยังหน้าดำอยู่นะ
เออถอดถอดออกเปิดเลยแบบนี้ได้แล้วผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ผ่านเมื่อถอดมาแล้วเปิดขึ้นมามันจะให้กดรีเซ็ตโฟนนี่ หน้าจอนี่ เพราะว่าสี่ชั่วโมงล็อกอินเครื่องนึง เออรีเซ็ตเลยถ้ามันมีขึ้นมารีเซ็ตโอเคเลย
ให้สองตัวมันยังมีมันต้องจะมันต้องจะ cancel
เอาเอาไปเลยไม่ไม่ต้อง cancel เอาตามมันเลย เออ
มีปัญหาอยู่ตรงไหน
โอเค ผ่านไปนี่ผ่าน มีแต่รอปลดอัน Gmail มัน ถ้ามันติดถ้ามันไม่ติดแล้วก็ผ่านซิเลย ปลด Gmail ง่ายนิดเดียว
ใช้รหัสกดหรือว่าใช้ใช้ โปรแกรมครับ
ใส่รหัสนี่แหละรหัสปลดไอ้ตัวนี้ รหัสอะไรผมลืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้ดู